โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Water Park Part 2มีจุดแน่นอนนะครับผม ก็รอเลยครับ วันนี้นะครับเรานะครับจะมาเล่นแบบนี้เพราะว่า วันพรุ่งนี้ผมจะมาอัด part 2เหมือนเดิม แต่ว่า อัดเป็นจุดนะครับ จุด 49 ไม่ใช่ เรากินข้าวก่อน ขอกินก่อน ทุกคนอาจจะจำของเก่าไม่ได้ว่าผมทำไปถึงไหนครับ แต่ผมจำได้ว่า ผมสร้างที่นั่งแล้วก็จบตอนนั้นจบนะครับจำได้ อันนี้ผมจะลองแบบไม่ให้ลูกค้าออกไปไหนเลยนะครับ ผมก็จะขังลูกค้าแต่ไม่ใช่ขังลูกค้านะครับเพราะว่าขังลูกค้าน่าจะไม่ได้นะลูกค้าด้วยนะครับ เราอยากลองขังลูกค้ามั่งอ่ะลูกค้าจะได้ไม่ออกไปแล้วมันใช้ไรกว่าเดิม แต่ เดี๋ยวคือมันมีเราสามารถไปดูบ้านคนอื่นได้ด้วยนะครับ แต่นู่นน่ะเดี๋ยวผมค่อยพาทุกคนไปดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมขออนุญาต ประหาร หัวพวกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรอ ให้ได้100ก่อนนะครับ โอเค แบตเหลือ 20% อีกบ้า ผมนะครับอัดเล่นๆก่อนนะครับ วันนี้อัดเล่นๆนะครับ แต่ว่าผมจะอัดลงคลิปเหมือนปกตินะครับ วันนี้จำได้ไหมเคยลงคลิปใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว นะครับอ้วจำไม่ได้แล้วอ้วจำไม่ได้แล้ว น่าจะเขียนให้เราเห็นว่าเรา หมดแล้วนะ ผมไม่เข้าใจกับ NPC พวกนี้ว่า NPC พวกนี้มันทำอะไรนะครับ มันถึงเวลาพอมัน สต็อกหมดแล้วมัน ไม่จ่ายเนี่ยเวลา มันจ่ายแล้วดีมาก ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมอัปเกรดมาเยอะกว่าครั้งที่แล้วเพราะผมตอนผม ไม่ได้ลงจากหลังจากวันนั้นไปนานมาก แล้วผมก็คิดได้ว่าผมจะทำอะไรใหม่ๆ แสนสนุกให้กับผู้เล่น ที่นี่นะครับที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ดาวแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับที่3เหมือนเดิม แต่ว่า3เพิ่มมาเป็นจากครึ่งมาเป็น 3เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วว่าครั้งที่แล้วเป็นดาวเท่าไหร่นะครับแต่ผมจำได้ว่า คือผมไม่เคยเล่นเกมนี้จำได้ว่าผมเคยเล่นนะครับแล้วก็ผมอัดคลิปรอบนี้เป็นรอบที่เกมนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ part 3นะครับ part 2เรื่องเสียงก็ขอพูดเลยนะครับผม ตั้งน้ำเพิ่มมือดีกว่าครับทุกคน ไม่สามารถทำอะไรอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ก่อน งกตังค์มากตอนนี้เขากำลังด่ากันมั้ง